เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจรรยารักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของธีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงศ์พันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักร่วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจรรยารักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
ข้าลูกเสือเชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเมาลี ทรงปราณีก่อเกื้อลูกเสือมา ทรงอุตสาห์อบรมบ่มนิสัย ให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพ สม สมัย พระคุณนี้จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาด เอ่ย